เดินออกกำลังกาย บึงพระชนก จังหวัดอุทัยธานี บนถนน ต้นทองกวาว สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับลุงผอเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ พบกันวันนี้นะครับ ลุงผอมาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาเดินออกกำลังกายในช่วงเย็นๆนะครับ ที่บึงพระชนก นะครับที่บึงพระชนกนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้นะครับต้องการจะ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมถนน ต้นทองกวาวนะครับ เดี๋ยวตามลุงผอมาดูครับ เพื่อนๆครับขณะนี้นะครับลุงผอนะครับ มาเดินออกกำลังกายอยู่ที่บึงพระชนกนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้ ชมต้นทองกวาวนะครับ ต้องถือว่า รอบบึงพระชนกเนี่ยนะครับ ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เต็มไปด้วยต้นทองกวาวนะครับ ลุงผอก็เป็นคนที่เดินทางมาทั่วประเทศนะครับ ก็เพิ่งจะได้เห็นที่ บึงพระชนกอุทัยธานีนี่แหละครับ ที่ เก็บรวบรวมนะครับ คาดว่านะครับไม้ชุดนี้นะครับ จะเป็นไม้ขุดล้อม นะครับ แต่ว่าเอามาปลูกนะครับ รอบบึงพระชนกเนี่ยนะครับ นี่ครับต้นทองกวาวนะครับ ต้องถือว่าเป็นไม้ไทยหายากแล้วนะครับ ก็ ถือว่านะครับที่บึงพระชนกนะครับ เป็นแหล่งรวบรวมนะครับ ต้น อะไรครับต้นทองกวาวเดี๋ยวนะครับลุงจะให้พวกเรานะครับ ได้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมใบทองกวาวใกล้ๆนะครับ นะครับต้นนี้ก็เป็น ไม้แคระนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องการจะให้พวกเราได้ ดูใบของทองกวาวนะครับ นี่ครับใบทองกวาวนะครับ คนโบราณนะครับ ก็สามารถนะครับนำใบของทองกวาวเนี่ยแหละครับ เอามาทำเป็นภาชนะเอามาเย็บเป็นกระทงนะครับนึ่งขนมได้นะครับเนี่ยครับ และนอกจากนั้นนะครับคน โบราณนะครับ คนรุ่น ปู่ย่าตายายของเรานะครับ ก็สามารถใช้ใบทองกวาวนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนี้ครับด้านหลังของใบทองกวาวนะครับ เอามาตากส้มแผ่นนะครับ ก็จะได้ส้มแผ่นที่มีลวดลายสวยงามแบบนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวดูใบด้านหลังใบของทองกวาวอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่ามีเส้นใบนะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับ เมื่อเวลาทำนะครับเอามาตากส้มแผ่นก็จะได้นะครับ ลายส้มแผ่นที่สวยงามเนี่ยครับเนี่ยนะครับ ต้องถือว่าเอ่อ เป็นแหล่งรวบรวมนะครับ รวบรวม ต้นทองกวาวที่คิดว่าน่านะครับจะ มากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าที่จังหวัดไหนนะครับ มีการรวบรวมเอาต้นทองกวาวนะครับ มาปลูก จัดระเบียบแบบนี้นะครับเนี่ยครับที่จังหวัดอุทัยธานีครับ เนี่ยครับก็เป็นสถานที่นะครับพักผ่อนหย่อนใจเป็นสถานที่ออกกำลังกายของคนอุทัยแล้วก็คนใกล้เคียงนะครับลุงเองนะครับลุงผอเป็นคน จังหวัดชัยนาทนะครับก็เป็นบ้านชิดติดกันกับจังหวัดอุทัยก็ ชอบที่จะมาเดินตลาดเย็นนะครับเดี๋ยวหลังจากเดินออกกำลังกาย นะครับ รอบ บึงพระชนกเนี่ยนะครับเมื่อกี้ลองสำรวจดูแล้วนะครับก็ เดินวงในนะครับก็ระยะทางก็หนึ่งกิโลเมตรพอดี นะครับจะพบว่านะครับรอบๆบึงพระชนกเนี่ยนะครับ ก็จะมีต้นทองกวาวนะครับขนาดต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ นะครับถ้าต้นขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับต้นนี้ต้องมี ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับเนี่ยครับส่วน การได้มานั้นนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการขุดล้อมเอามานะครับ นะครับต้องถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมนะครับ เป็นแหล่งที่จะอะไรครับเป็น แหล่งศึกษานะครับในเรื่องของต้นทองกวาวนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นระยะระยะแบบนี้นะครับตลอดเส้นทางนะครับต้องถือว่าเป็นอุโมงค์ทองกวาวเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆคลิปหนึ่งนะครับที่ลุงผอจัดทำขึ้นนะครับในวันนี้นะครับที่จังหวัดอุทัยธานีพามาชมนะครับอุโมงค์ต้นทองกวาวนะครับนี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับที่บึงพระชนกนะครับจังหวัดอุทัยธานีก็อย่างเงี้ยครับร่มรื่นนะครับ นู่นครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับทางด้าน วงในโน้นนะครับลุงผอได้ลองทดสอบเดินแล้วนะครับก็หนึ่งกิโลเมตรนะครับเย็นๆก็จะมีคนอุทัยนะครับคนจังหวัดใกล้เคียงก็ได้มาอาศัยนะครับเป็นสถานที่พักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายครับก็เป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ลุงผอพาเพื่อนๆนะครับมาจังหวัดอุทัยธานีนะครับมาชม แหล่งรวบรวมนะครับพันต้นทองกวาวนะครับนะครับรอบบึงพระชนกนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็ฝากติดตามนะครับทางเพจสวนป่าลุงป้าผอแล้วก็ทางช่อง YouTube สวนป่าลุงป้าผอนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับแหล่งรวบรวมพันธุ์ต้นทองกวาวครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับบึงพระชนกนะครับ คงต้องขอกล่าวลานะครับบรรยากาศยามเย็นแบบนี้นะครับด้วยคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ